โอเคโอเคโอเคนะ เอาละค่ะวันนี้วันนี้เราจะมีเพื่อนชาวฝรั่งเนี่ยวันนี้เขาจะมากันหลายคนเขาเรียกร้องว่าอยากจะกินอาหารไทยเขาอยากจะเห็นหน้าเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มอย่างเงี้ยยิ้มกว้างๆเขาก็เลยมาวันนี้ก็เลยเนี่ยจะทำแกงวันนี้กะว่าจะทำแกงหมู แกงหมูก็จะมีแกงหมูใส่หน่อไม้หน่อไม้เราก็จะซื้อเอากระป๋องหน่อไม้หายไปไหนอันนี้นะมีหน่อไม้กระป๋องเราก็จะซื้อหน่อไม้กระป๋องเนี่ยมาแล้วก็นี่ก็คือพริกอ่อนพริกอ่อนนี่มันไม่เผ็ดหรอกเพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขากินเผ็ดไม่ได้ นิดนึงไม่ได้เลยก็โอเคเขาเรียกร้องว่าอย่าเผ็ดนะอันนี้ใบมะกรูดมาเราไม่มีมะกรูดเครื่องแกงเนี่ยนะเราก็จะซื้อนี่เราซื้ออันนี้มามันจะมีตาอะไรนะเนี่ยพริกแกงแดงของแม่สีถ้าอยู่เมืองไทยเราจะตำเองอย่างน้อยเราตำเองมันจะอร่อยกว่ามันจะถึงเครื่องคือหัวหอมมันก็จะมีเครื่องแกงก็จะมีหอมกระเทียมข่าตะไคร้ผิวมะกรูดกระชายใช่ไหมนี่แหละตำเข้าไปแล้วก็มันก็จะจะได้เราจะคือจะเน้นถ้าเมืองไทยเราทำเนี่ยนะเราตำเองเนี่ยนะเราจะเน้นหอมกระเทียมเยอะแต่ถ้าเราซื้อเนี่ยบางทีเนี่ยเราต้องมาตำเพิ่มหอมกระเทียมใส่เพราะว่าเขาจะหนักไปด้วยเครื่องเทศพวกอะไรอ่ะข่าตะไคร้มันเยอะผิวมะกรูดใช่ไหมเราตำเองมันจะอร่อยรสชาติมันแบบมันได้อ่ะมันได้รสละตำด้วยมือตำด้วยโคกหินนี่แหละเมืองไทยแต่อยู่ที่เนี่ยอเมริกามันไม่มีก็ต้องนี่แหละยี่ห้อนี้ที่เราใช้อยู่มันดีนะมันอร่อยนะนี่ก็ไม่ได้จ้างโฆษณาอะไรแล้วนะเนี่ยแต่เราใช้อยู่ร้านอาหารเราก็ใช้นะยี่ห้อเนี้ยแกงหน่อไม้เราก็จะมีกะทิกะทิกระป๋องนี่กะทิชาวเกาะนะกะทิชาวเกาะเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่อร่อยแล้วก็หมูหมูนี่เราชั่งมันนะมันได้ประมาณเจ็ดขีดเจ็ดขีดนะเนี่ยเนี่ยหมูโอเคนะมันก็จะมีนี่แหละนะพริกแกงเนี่ยเราก็จะตักออกมาทัพพีเนี่ยเราใช้ตวงเอาตวงเอาในทัพพีเนี่ยประมาณหมูประมาณเจ็ดแปดขีดเนี่ยทัพพีเนี่ยเรากะเอาเพราะว่าเราก็ไม่กล้าใส่มากฝรั่งบอกว่าอย่าเผ็ดนะแต่เราแล้วก็น้ำมันเนี่ยเราก็ใส่ประมาณสักสองช้อนโต๊ะเอาพอหอมหอมพอแบบคลุกคลิกอะพูดเร็วไปป่ะแล้วก็เป็นคนพูดเร็วนะเนี่ยฟังกันทันไหมเนี่ยอ่ะนะอ่ะเนี่ยมาดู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 นี่นะเนี่ยผัดให้มันหอมหอมผัดเครื่องแกงให้หอมเห็นไหมอ่ะเนี่ยเนี่ยแล้วก็ว่ามันคงจะไม่เผ็ดหรอกเนี่ยเดี๋ยวใส่เครื่องเข้าไปใส่อะไรเข้าไปฝรั่งก็กลัวบอกว่าอย่าเผ็ดนะอย่าเผ็ดนะเราก็วันนี้ก็จะต้มข่าไก่ด้วยเดี๋ยวจะต้มข่าไก่คือเขาบอกว่าไม่เผ็ดใช่ไหมหนึ่งแกงบางคนเขากินเผ็ดได้บางคนก็กินไม่ได้เราก็จะต้มข่าไก่แล้วก็จะต้มต้มข่าไก่ก็คือใส่เอ่อใส่กะทินี่แหละใส่เห็ดเนาะแล้วก็อันนี้แกงเนี่ยเขาบางคนกินเผ็ดไม่ได้ก็กินขาต้มข่าไก่ไปแล้วเราก็จะไปซื้อไก่ทอดเข้ามาให้เขากินเผื่อเขามีทางเลือกหลายๆทางแล้วก็จะหุงข้าวผัดเครื่องแกงก็ผัดพอหอมๆเนี่ยนะผัดให้มันหอมๆคนเร็วเลยใช่ไหมเนี่ย ไฟก็อย่าแรงมากเราเบาได้ เอาไป <laughs> จามฉุนแล้วนะอ่ะเปิดเครื่องดูดควันนะดูดให้มัน ไปหน่อย เดี๋ยวถ้ามันไม่แรงโอเคผัดพอหอมๆ <laughs> จามละ คนตากล้องจามละลูกสาว ปกติทำเองไม่มีคนถ่ายให้หรอกมันก็ภาพเคลื่อนไหวมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่วันนี้ลูกอ่ะอยู่บ้านวันอาทิตย์ ก็เลยบอกเออมาช่วยหน่อยมาทำให้เขาเรียนหนักทำงานด้วยกลางคืนกลับเที่ยงคืนก็เรียกมาเนี่ยตื่นมาช่วยแม่บอกเออมาดีแล้วไม่ต้องช่วยแม่ทำอะไรหรอกเดี๋ยวแม่ทำเอง ก็มาเป็นตากล้องให้หน่อยจัดฟงจัดไฟให้หน่อยแล้วกัน อ่าแล้วพอหอมๆแล้วก็เอาหมูพอผัดหอมนะนี่หมูหมูเจ็ดขีดแล้วก็จะเอาหมูเนี่ยลงไปผัดเลยให้มันหอมๆให้พอหอมๆ พริกก็เยอะ จะมือหนักอะบอกแล้วไงทำอะไรแล้วเครื่องเยอะมันจะอร่อยเครื่องน้อยมันก็ไม่อร่อยใส่เครื่องเยอะไปเราเป็นคนอย่างนี้แหละ ใส่เยอะแล้วฝรั่งเนี่ยบางทีก็กินโอ้มันเผ็ดทำไงได้ล่ะ จะให้อร่อยต้องใส่เครื่องน้อยมันก็สีจืดๆจางๆสีมันก็ไม่น่ากินมันจะไปอร่อยอะไรล่ะ เดี๋ยวป่ะ ถ้าเราจะบอกทำอาหารอะไรเนี่ยนะติดตามได้เลยเพราะเราเนี่ยเป็นคนกินเนี่ยเรารู้บางครั้งอาหารที่ไม่ใช่ชาติของเราเองนะเป็นของที่เนี่ยอเมริกาเนี่ยฟิลิปปินส์อยู่กันเยอะเรานะเอาเอาอาหารฟิลิปปินส์นะมาดัดแปลงทำให้ฟิลิปปินส์เออฟิลิปปินส์กินเขาบอกมันอร่อยอ่ะคือเราคิดของเราเองคือเราเป็นคนที่กินแล้วเราเฮ้ย เราก็จะคือว่า เนี่ยใส่อะไรไปจะอร่อยทำยังไงเราจะเพิ่มสูตรของเราเองอ่ะแล้วเราก็จดไว้นะเฮ้ยมันอร่อยไปเดี๋ยวนานๆไปพอมาทำทีมันจะลืมเราก็ทำไป ทำไปแล้วก็กินชิมไปปกติเราทำไปชิมไปบางทีก็เรียกลูกมาช่วยชิมเออเป็นยังไงรสชาติ ประมาณนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะไหม้แล้วก่อนโม้แต่โม้ โม้ไปทำไปโม้ไป ทำไปโม้ไป เอาละพอมันพอมันเริ่มเริ่มหอมหอมแล้วนะเริ่มหอมหอมเราก็ใส่อันนี้ไปได้ ใส่กะทิเข้าไปลงไปเลยลงไปเลย เดี๋ยวนะ ลงไปเลยกะทิชาว เนี่ยเดี๋ยวไฟให้มันแรงหน่อย มันจะได้ไม่ฉุน เห็นไหมเนี่ยใส่กะทิลงไปสีมันยังไม่ค่อยแดงเลยเนี่ย เพราะใส่แดงมากนะกลัวเขาจะเผ็ด เดี๋ยวนะเครื่องปรุงก็จะมีนี่แหละ แล้วก็จะบอก เนี่ยผัดเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลทรายสัก เดี๋ยวเราลองทำไปชิมไปอ่ะเดี๋ยวจะบอกว่านะมันมันใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะอย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยหนึ่งช้อนโต๊ะที่เราจะต้องใส่ลงไป นะใส่ลองดูสิ ให้มัน อ่ะระหว่างรอก็โม้ไปเรื่อยอยู่อเมริกาก็อย่างนี้ถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งตำพริกแกงเองหรอก เพราะว่าเราไม่มีไอ้พวกไอ้ข่าตะไคร้ของสดๆเมืองไทยเรามันไม่มีไอ้ที่เนี่ยมันไม่มีเมืองไทยเรามันมีเยอะเหลือเฟือของอะไรหากินได้ง่ายนี่แหละทำไมเนี่ยเพราะอย่างเงี้ยท่านถึงอยากกลับไปอยู่เมืองไทยคิดถึงเมืองไทยมากเลยนะผลไม้ในตลาดเนี่ยโอ้โหเดินเข้าไปนี่มันมีหมดทุกอย่างเลยอะแต่ที่เนี่ยมันไม่มีมันไม่เหมือนน่ะ เนี่ยดูสินะพริกแกงเห็นนะมันก็อร่อยอะทุกอย่างเลยเราก็ซื้อพวกน้ำยาขนมจีน พวกผัดอะไรก็ไม่รู้หลายๆอย่างมาเอามาทำอ่ะเราหวังคุยไปโม้ไปโม้ไปเรื่อย เราก็เป็นคนพูดมากอย่างนี้แหละคุยไปโม้ไป ทำไปชิมไปอ่ะมันเริ่มเดือดแล้วเนี่ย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 เห็นไหมเริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้วก็ใส่มือนี่แหละ ฝรั่งเขายังไม่มาก็ไม่รู้หรอก <laughs> ใช้มือมันก็สะดวกสบายอ๋อนี่นะ เนี่ยน้ำมันเริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวก็เติมหน่อยนึงครึ่งกระป๋องได้มั้งประมาณเนี้ย เนี่ยใส่เข้าไปมันจะได้ไม่ข้นมากเพราะกะทินะถ้าเมืองไทยนะเราซื้อกะทิเนี่ยเราซื้อในตลาดคั้นเองอ่ะมันจะดีกว่าเพราะที่นี่นะกะทิอย่างเงี้ย เขาจะใส่แป้งมั้งมันข้นแต่ไม่มีทางเลือกอ่ะมันก็ต้องอย่างเงี้ยมันเคยไปซื้อมะพร้าวนะมาขูดเองนะมันว่าไม่ดีมันเน่าแหมมันนั่งกว่าจะแบบออกได้แล้วก็ผ่านะผ่าแบบให้มันตรงอ่ะมันแตกมันไม่รอยแยก แล้วก็แถมข้างในอ่ะมันไม่สดเราก็เลือกว่ามันสดแล้วนะแต่มันไม่ที่นี่ก็ไม่มีกะเพราด้วยนะไม่ได้ปลูกนะปีนี้ ไปหาซื้อจะจะปลูกกะเพราก็จะไปหาซื้อที่เขาขายที่เป็นซองมันไม่มีขายหรอกที่เนี่ย ไม่รู้ไปเมืองไทยเดี๋ยวค่อยไปเอามาเอามาปลูกเอามาปลูกเองมาเพาะเองเลยอ่ะ นะ เดี๋ยวนะอันนี้เราก็ใส่เออนี่ไปช้อนหนึ่งน้ำตาลทรายนี่น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายไปทุกอย่างที่เราทำมาตัดน้ำตาลทรายมันจะทำให้รสกลมกล่อมอาหารอ่ะ เนี่ยใส่เข้าไปช้อนหนึ่งก่อนเดี๋ยวเราชิมเป็นยังไง มันไม่มีใบมันไม่มีใบกะเพราแต่เราปลูกใบมะกรูดไว้ต้นมะกรูดปลูกไว้เวลาหน้าหนาวนะฤดูหนาวแล้วก็เอาเข้าบ้านเอาเข้าบ้านมาแบบมันจะได้ไม่ตายงั้นมันตายเนี่ยปลูกไปงามเชียวหน้าหน้าร้อนนั่นเราจะออกไปข้างนอกมันจะงามเลยเนี่ยเราไม่มีใบกะเพราเราก็ใส่ใบมะกรูดแทน เดี๋ยวดูสิเค็มยังลองชิมสิ บอกแล้วไงทำไปชิมไป อ่ะ เดี๋ยวเติม เติมน้ำปลาเติมน้ำปลาหน่อย เติมเกลือ เออโอเค ใส่เกลือลงไปหน่อยอย่าเทเลยค่อยๆใส่ในมือเอามันจะได้แบบ เค็มทำไปชิมไปไม่อย่างนั้นหรอลูกหนูไม่เห็น เออนั่นแหละ ขวดพลาสติกมันแม่แม่ซื้อมามันหมดแม่ยังไม่ได้เปิด อ๋อหนูมาชิมให้แม่สิลูกเติมอะไร แล้วก็พอมันใกล้จะเดือดละ เดี๋ยวมันเดือดใกล้จะลงแล้วก็ให้เอาพริกลงอ่ะใบมะกรูดใส่ลงไปได้เลย ใบมะกรูดเติมอะไรลูกเค็มอีกหน่อยไหม ใส่น้ำตาลงั้นน้ำตาลก็ต้องไปอีกช้อนอีกช้อนโต๊ะ อันนี้ช้อนโต๊ะได้ไหมแล้วลูกเนี่ย ฮะ เนี่ย อันนี้อันนี้มันช้อนโต๊ะหรือป่ะลูกช้อนโต๊ะป่ะ เนี่ย อ่ะใส่ไปอีกอ่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วเค็มได้ยัง โอเคงั้นน้ำปลานี่มา ก็ใส่น้ำปลามันก็จะอร่อยกว่าใส่ลงไปหน่อย
เพราะว่าอันนี้
โอเคใส่
เขากินกับข้าวมันต้องอันนั้น
เออนะ อ่ะมาชิมให้แม่ใหม่ลูก อ่ะมาชิมให้แม่ใหม่ อ่ะล้างช้อนมาแล้วอ่ะชิมดิเติมอะไรลูก เติมความอร่อยอ่ะลูก
อร่อยแล้วแกงเลียง
<laughs> เบาเบาเนี่ยนะ รวดเดียวจบ อร่อยแล้วใช่ไหมลูกเออเขาบอกอร่อยแล้วอร่อยอร่อยอร่อยอย่าบอกใคร อร่อยอย่าบอกใคร อร่อยได้แล้วใช่ไหมลูกโอเคไว้เติมนี้เติมพริกไป ไม่ต้องเอาน้ำเยอะ ก็ใส่น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะน่าจะใช้อะสองช้อนโต๊ะ โอเคนะ อ่ามาดูหน้าตามันหน่อยสิลูกเป็นนี่ เห็นนะ น่ากินเชียว นี่ อ่าใครจะกินเผ็ดได้น่ากินเห็นนะลองทำดูอร่อยอร่อยอย่าบอกใคร อร่อยอย่าบอกใครเชียว แม่ เอาละเสร็จต่อไปก็จะทำต้มข่าไก่โอ้